ในวิดีโอนี้ผมจะมาเล่าเรื่องที่เหลือเชื่อให้ฟังอยู่ 3 เรื่อง ที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้เกี่ยวกับอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ อดีตผู้นำของนาซี ที่ทั้งโลกอาจจะรู้จักเขาในฐานะของผู้นำที่โหดร้ายป่าเถื่อน และที่ได้ทำสิ่งที่ชั่วร้ายกับมนุษยชาติอยู่หลายประการ และในวิดีโอนี้ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ที่จะเปลี่ยนความเชื่อของทุกท่านเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่จะเป็นการเล่าให้ฟังถึงเรื่องที่เหลือเชื่อในแง่มุมอื่นๆของอดีตผู้นำนาซีคนนี้ ในขณะที่ทั้งโลกอาจจะรู้จักกับอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ในฐานะของผู้นำที่มีอุดมการณ์ที่เหยียดเชื้อชาติอย่างรุนแรง แต่เขากลับมีมุมมองต่อชาวเอเชียที่น่าประหลาดใจ เป็นเรื่องที่รู้กันดีว่าฮิตเลอร์มีความเชื่อที่รุนแรงในความเหนือกว่าของชาวอารยันและชาวผิวขาว โดยมีแนวคิดหลักดังนี้ เขามีความเชื่อว่าชาวอารยันผิวขาว เป็นเผ่าพันธุ์ที่เหนือกว่าและบริสุทธิ์ที่สุด และยังมองด้วยว่าชนชาติอื่นๆ โดยเฉพาะชาวยิว เป็นเผ่าพันธุ์ที่ด้อยกว่า และเป็นภัยคุกคาม และเขาก็ยังต้องการที่จะสร้างรัฐที่มีแต่ชาวอารยันบริสุทธิ์ ทั้งยังสนับสนุนการกำจัดหรือแยกชนชาติอื่นๆออกไป เขาก็ยังเชื่อด้วยว่าชาวอารยันมีสิทธิ์ที่จะปกครองโลกและขยายอาณาเขต และแนวคิดเหล่านี้ก็นำไปสู่นโยบายการเหยียดเชื้อชาติ และการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อย่างโหดร้ายในช่วงของสงครามโลกครั้งที่2 แต่ในด้านที่เหนือความคาดหมาย และหลายคนอาจจะไม่รู้ก็คือฮิตเลอร์กลับไม่ได้ดูถูกแถมยังกลัวคนเอเชียอีกด้วย ฮิตเลอร์ได้กล่าวเอาไว้ในช่วงเดือนสุดท้ายของชีวิตของเขาในปี 1945 ว่า ผมไม่เคยมองว่าชาวจีนหรือชาวญี่ปุ่นด้อยกว่าพวกเรา พวกเขามีอารยธรรมที่เก่าแก่ และผมยอมรับอย่างเปิดเผยว่าประวัติศาสตร์ในอดีตของเขายังเหนือกว่าของพวกเรา คำพูดนี้ของฮิตเลอร์แสดงให้เห็นถึงการยอมรับในความยิ่งใหญ่ของอารยธรรมของเอเชียและอย่างน้อยที่สุดก็คือความเท่าเทียมของเชื้อชาติ และในช่วงของสงครามโลกครั้งที่2 ฮิตเลอร์ก็ได้แสดงความกังวลอย่างลับๆ เกี่ยวกับการที่การปกครองของคนผิวขาวในเอเชีย อาจจะถูกแทนที่ด้วยการครอบงำของคนผิวเหลือง อันเป็นผลมาจากการพิชิตดินแดนของญี่ปุ่น แต่ไฮไลท์จะอยู่ในช่วงต้นปี 1942 ที่ฮิตเลอร์ได้พูดกับรัฐมนตรีต่างประเทศของเขาว่า เราจะต้องคิดในระดับศตวรรษไม่ช้าก็เร็วจะต้องมีการเผชิญหน้าระหว่างเชื้อชาติผิวขาวและเชื้อชาติผิวเหลือง ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นถึงแนวคิดของฮิตเลอร์ที่ไม่เพียงแต่จะยอมรับในความยิ่งใหญ่ของอารยธรรมของเอเชียโบราณ เชื้อชาติของคนเอเชีย แต่ก็ยังมองด้วยว่าในอนาคตอาจจะเกิดการปะทะระหว่างชาวยุโรปและชาวเอเชีย เพื่อชิงความเป็นใหญ่ในโลก ฟังแล้วแปลกดีไหมครับ พวกเราชาวเอเชีย ฟังแล้วจะได้รู้ว่าแม้แต่ฮิตเลอร์ก็ยังต้องยำเกรงพวกเรานะครับแต่ที่พูดมานี้เป็นแค่ผิวๆ มันยังมีความจริงที่ลึกกว่านี้อีกครับ ความสนใจของฮิตเลอร์ที่เกี่ยวกับชาวเอเชีย ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ด้านของการเมืองการทหาร เชื้อชาติ หรือความยิ่งใหญ่ของอารยธรรม แต่ยังคงเกี่ยวข้องกับพลังอันลี้ลับอีกด้วย เขาไม่เพียงแต่จะนำสัญลักษณ์สวัสติกะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์โบราณในพุทธศาสนามาใช้เป็นสัญลักษณ์ของพรรคนาซี แต่เขาก็ยังส่งคณะสำรวจไปทิเบตในปี 1938 ถึง 1939 เพื่อศึกษาพุทธศาสนาและความลับของดินแดนแห่งนี้ พวกเขาเดินทางข้ามเทือกเขาหิมาลัยอันทุรกันดารเสี่ยงชีวิตกับพายุหิมะและโรคภัยไข้เจ็บ เพื่อเข้าถึงอาณาจักรลึกลับแห่งทิเบต ภารกิจของพวกเขาไม่ใช่แค่การศึกษาวัฒนธรรมและศาสนาเท่านั้น แต่ยังมีเป้าหมายลับในการค้นหาร่องรอยของอารยันตะวันออก ที่เชื่อว่าเป็นบรรพบุรุษของชาวอารยันในยุโรป พวกเขาได้เข้าถึงวัดที่ห่างไกล บนภูเขาสูง สัมภาษณ์พระลามะ และรวบรวมวัตถุโบราณมากมาย รวมทั้งคัมภีร์ลึกลับที่เชื่อว่ามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของพลังจิต และการควบคุมจิตใจ หนึ่งในการค้นพบที่ตื่นเต้นที่สุดของพวกเขาก็คือคัมภีร์แห่งความตายของทิเบต ที่บรรยายถึงสภาวะหลังความตาย และวิธีการเดินทางผ่านมิติต่างๆ นาซีเชื่อว่าคัมภีร์นี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการไขความลับของชีวิตหลังความตาย และการเข้าถึงพลังเหนือธรรมชาติ นอกจากนี้คณะสำรวจก็ยังได้บันทึกภาพและเสียงของพิธีกรรมลับของทิเบต รวมทั้งการเข้าทรง การปลุกวิญญาณ ซึ่งถูกนำกลับไปศึกษาอย่างละเอียดในห้องทดลองลับของ SS ในเยอรมนี ซึ่งจะนำมาสู่เรื่องเหลือเชื่อเรื่องที่2ของฮิตเลอร์ ความหลงใหลของฮิตเลอร์ในเรื่องลึกลับนั้น ไม่ได้จำกัดอยู่แค่วัฒนธรรมเอเชีย แต่ยังคงรวมถึงตำนานและวัตถุศักดิ์สิทธิ์จากทั่วโลก ฮิตเลอร์และพรรคนาซีก็ได้ทุ่มเททรัพยากรมหาศาลในการค้นหาวัตถุโบราณที่เชื่อว่ามีพลังเหนือธรรมชาติ ราวกับว่าพวกเขากำลังสร้างภาพยนตร์อินเดียนาโจนส์อยู่ในชีวิตจริง วัตถุชิ้นแรกที่ฮิตเลอร์หมายตาคือหอกแห่งชะตากรรม ซึ่งเชื่อว่าเป็นหอกที่ใช้แทงพระเยซูบนไม้กางเขน ตำนานกล่าวว่าผู้ที่ครอบครองหอกนี้จะมีพลังควบคุมชะตากรรมของทั้งโลก ในปี 1938 หลังจากการผนวกออสเตรีย ฮิตเลอร์ก็ได้เดินทางไปยังพิพิธภัณฑ์ฮอฟเบิร์กในเวียนนาด้วยตัวเอง เพื่อยึดครองหอกนี้ เขาได้สั่งให้นำหอกไปเก็บไว้ในห้องใต้ดินลับที่นูเรมเบิร์ก ซึ่งเป็นศูนย์กลางอำนาจของพรรคนาซี มีการจัดเวรยามตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อปกป้องวัตถุศักดิ์สิทธิ์อันนี้ มีเรื่องเล่าด้วยว่าฮิตเลอร์มักจะลงไปยังห้องใต้ดินนี้ เพื่อนั่งสมาธิหน้าหอกเป็นเวลานาน บางครั้งก็หลายชั่วโมง เขาเชื่อว่าหอกนี้ให้พลังและวิสัยทัศน์กับเขาในการที่จะนำพาเยอรมนีไปสู่ชัยชนะ แต่เรื่องราวของหอกก็ยังไม่จบอยู่เพียงเท่านี้ เมื่อสงครามโลกครั้งที่2ใกล้จะสิ้นสุด นาซีได้ซ่อนหอกเอาไว้ในอุโมงค์ลับใต้ดิน แต่ในวันที่ 30 เมษายน 1945 เพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่ฮิตเลอร์ฆ่าตัวตาย กองทัพสหรัฐก็ได้ค้นพบและยึดหอกนี้ไว้ได้ บางคนก็เชื่อว่าเป็นสัญญาณของการสิ้นสุดของอำนาจของนาซี ในปี 1938 คณะสำรวจนาซีในทิเบตก็ได้ค้นพบสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าสมบัติล้ำค่าแห่งสวรรค์ นั่นก็คือพระพุทธรูปอายุประมาณ 1,000 ปีที่แกะสลักจากเหล็กอุกกาบาต การวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์ยืนยันว่าเหล็กที่ใช้ทำพระพุทธรูปนี้มีต้นกำเนิดมาจากดาวอังคาร นาซีเชื่อว่านี่อาจจะเป็นหลักฐานของการติดต่อระหว่างอารยธรรมโบราณบนโลกกับสิ่งมีชีวิตนอกโลก พระพุทธรูปนี้ถูกนำกลับมาเยอรมนีและถูกศึกษาอย่างละเอียดในห้องทดลองลับ โดยหวังว่าจะไขความลับของพลังจากดวงดาว นักวิทยาศาสตร์ของนาซีได้ทำการทดลองหลายอย่างกับพระพุทธรูปนี้ รวมทั้งการฉายรังสีและการสั่นสะเทือนด้วยคลื่นเสียงความถี่ต่างๆ โดยหวังว่าจะกระตุ้นพลังลึกลับที่ซ่อนอยู่ มีรายงานอย่างไม่เป็นทางการว่าในระหว่างการทดลองบางครั้ง มีปรากฏการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้น เช่น แสงสว่างจ้าที่แผ่ออกมาจากพระพุทธรูป หรือเสียงแปลกประหลาดที่ไม่ทราบที่มา แต่สำหรับผมที่เป็นคนไทย เมื่อได้ศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับพระพุทธรูปนี้ จึงได้พบว่าแท้ที่จริงแล้ว ท่านก็คือท้าวเวสสุวรรณ แต่ก็มีข้อสังเกตด้วยว่าท่านมีสัญลักษณ์สวัสติกะอยู่ที่หน้าอก นอกจากวัตถุมงคลแล้ว นาซีก็ยังให้ความสำคัญเป็นพิเศษกับคัมภีร์โบราณของทิเบต โดยเฉพาะคัมภีร์ที่เกี่ยวกับการปฏิบัติสมาธิและพลังจิต พวกเขาเชื่อว่าคัมภีร์เหล่านี้อาจจะซ่อนความลับของการควบคุมจิตใจ และการเข้าถึงพลังเหนือธรรมชาติ มีการจัดตั้งทีมนักวิชาการเพื่อแปลและตีความคัมภีร์เหล่านี้ บางส่วนถูกนำไปใช้ในการทดลองลับ ซึ่งเป็นองค์กรวิจัยของ SS ที่ศึกษาเรื่องราวลึกลับเหนือธรรมชาติ มีข่าวลือด้วยว่ามีการทดลองเกี่ยวกับการพยายามสร้างทหารเหนือมนุษย์ที่มีพลังจิตพิเศษ ตามรายงานลับที่รั่วไหลออกมา การทดลองเหล่านี้รวมถึงการฝึกสมาธิขั้นสูง การควบคุมอุณหภูมิร่างกาย และแม้แต่ความพยายามที่จะสื่อสารทางจิต ผู้เข้าร่วมทดลองบางคนรายงานว่าสามารถเห็นภาพในอนาคต หรือรับรู้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในที่ห่างไกลได้ ถึงแม้ว่าผลลัพธ์ส่วนใหญ่จะไม่สามารถพิสูจน์ได้อย่างเป็นวิทยาศาสตร์ แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้ผู้นำนาซีบางคนเชื่อว่าพวกเขากำลังใกล้ที่จะไขความลับของพลังจิตที่ซ่อนอยู่ในมนุษย์ แต่เรื่องราวที่ลึกลับของฮิตเลอร์ก็ไม่ได้จบลงพร้อมกับความพ่ายแพ้ของนาซีเยอรมนี แต่กลับเป็นจุดเริ่มต้นของหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลก ตามประวัติศาสตร์ที่เป็นทางการ ฮิตเลอร์ฆ่าตัวตายในบังเกอร์ใต้ดินในเบอร์ลิน เมื่อวันที่ 30 เมษายน 1945 เวลาประมาณ 15.30 น.แต่กองทัพแดงของโซเวียตเข้าถึงในบริเวณนั้นในวันที่ 2 พฤษภาคม 1945 นั่นหมายความว่ามีช่วงเวลาลึกลับประมาณ 40 ชั่วโมง ที่ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้น ช่วงเวลานี้ได้จุดประกายทฤษฎีมากมายเกี่ยวกับการหลบหนีของฮิตเลอร์ บางคนเชื่อว่าเขาได้ใช้เทคโนโลยีที่พัฒนาโดยนาซีเพื่อหลบหนี มีแม้แต่รายงานถึงการพบเห็นฮิตเลอร์ในที่ต่างๆทั่วโลก ตั้งแต่อาร์เจนตินาจนไปถึงแอนตาร์กติกา ถึงแม้ว่านักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่จะปฏิเสธทฤษฎีนี้ โดยอ้างถึงพยานหลายคนที่ยืนยันการเสียชีวิตของฮิตเลอร์ และหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่พยายามจะยืนยันตัวตนของศพ แต่เรื่องราวลึกลับนี้ก็ยังคงจุดประกายจินตนาการของผู้คนทั่วโลกจนมาถึงทุกวันนี้ เรื่องราวของฮิตเลอร์และความลับของนาซีเป็นบทพิสูจน์ว่าประวัติศาสตร์นั้นซับซ้อน และเต็มไปด้วยปริศนามากกว่าที่เราคิด ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีวันได้รู้ความจริงทั้งหมด แต่การศึกษาแง่มุมเหล่านี้จะช่วยให้เราได้เข้าใจถึงพลังของความเชื่อ อุดมการณ์และการแสวงหาอำนาจที่สามารถนำไปสู่เหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงโลกได้ แต่อย่างไรก็ตามปริศนาของฮิตเลอร์และนาซีก็ยังคงเป็นหัวข้อที่น่าสนใจสำหรับนักประวัติศาสตร์ นักเขียน และผู้สร้างภาพยนตร์ ตราบเท่าที่ทุกคนยังคงมีความทรงจำที่เกี่ยวข้องกับฮิตเลอร์และนาซีอยู่ แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดว่าเพราะอะไรฮิตเลอร์ซึ่งเป็นผู้นำที่มีอุดมการณ์ในการเหยียดเชื้อชาติอย่างรุนแรง แต่กลับมีความยำเกรงชาวเอเชีย และมีความสนใจในเรื่องราวที่เกี่ยวกับความลี้ลับของเอเชียและศาสนาพุทธ